ถัดมานะครับก็จะเป็นการแบ่ง ออกเป็น4ส่วนที่ยาวเท่ากันเราก็เริ่มต้นกันเลยนะครับการที่จะแบ่งออกเป็น4ส่วนได้นะครับนักเรียนต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนก่อนนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลาก แล้วก็ย้ายมาที่จุด Q นะครับแล้วก็ลากให้มันตัดกัน โอเค เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดตัด2จุดตรงนี้ นะครับ โอเคแต่ตรงนี้นะครับเราแค่แบ่งออกเป็น2ส่วนเราต้องการแบ่งออกเป็น4ส่วนแล้วก็มาทำต่อนะครับตรงนี้นะเอาวงเวียนจุดที่จุด B นะครับแล้วนักเรียนหดวงเวียนนิดนึงนะครับแล้วก็ลาก โอเคแล้วก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ออกแบบ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ลากเหมือนกันแบบนี้ให้มันตัดแล้วก็ลากข้างล่างด้วย โอเค แล้วก็ลากเชื่อมนะครับ ทำต่ออีกด้านหนึ่ง แล้วก็ ลากเส้นเชื่อมแบบนี้นะครับ เราก็จะแบ่ง นะครับส่วนของเส้นตรง BQ ออกเป็น4ส่วนได้แล้วนะครับนี่คือส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่4ถ้าเราต้องการแบ่งออกเป็น8ส่วนทำยังไงนะครับเราก็ต้องแบ่ง2ส่วนก่อน2ส่วนแล้วก็แบ่งเป็น4ส่วน4ส่วนแล้วก็แบ่งเป็น8ส่วนโอเคมาเริ่มต้นกันเลยนะครับเราก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ลากเส้นแบ่ง ตรงนี้เราแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้วนะครับ ถัดมาแบ่งเพิ่มให้เป็น4ส่วน มาวางไว้ที่จุด B เหมือนเดิมแต่ว่า หุบวงเวียนนิดนึงนะครับ แล้วก็ย้ายมาที่ เส้นแบ่งตรงกลางตะกี้นี้ แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเค มาแบ่งต่ออีกด้านหนึ่ง แล้วก็ลาก นี่ ตรงนี้เราแบ่งออกเป็น4ส่วน แต่เขาต้องการ 8 ส่วนนะครับ เราก็แบ่งต่ออีกนะครับเริ่มต้นที่จุด B นะครับ ตรงนี้ให้เรียนหุบวงเวียนเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ เอาแค่ตรงนี้แล้วกัน ลากไปเลย ลากให้ตัดกันนะครับ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง แล้วก็ลากเส้นเชื่อม แบ่งต่อนะครับ ใช้ความยาวเท่ากับของเดิมก็ได้นะครับ นักเรียนดูดีๆนะ มันมีเส้นโค้งเนี่ยหลายเส้น ดูดีๆว่าเส้นที่ตัดกันที่เราต้องการคือเส้นไหนนะครับ ดูผิดนักเรียนอาจจะลากเส้นผิดก็ได้ ลากต่อนะครับ ยังไม่เสร็จ ลากทางข้างบนข้างล่าง โอเค ส่วนสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันแบ่งออกเป็น 8 ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค มี 8 ส่วนที่เท่ากันนะครับ